ค่ะ จากนั้นเราก็แยกริบบิ้นออกมาเป็นคู่ๆนะคะ ก็จะนี่ค่ะ สีขาวกับสีแดงนะคะ เราเอามาจับเป็นคู่กันนะคะ โดยเอาเส้นสีขาวไว้ด้านในนะคะ เอาเส้นสีแดงไว้ด้านนอกแบบนี้นะคะ ก็จับคู่ให้ได้ทั้งหมด4คู่นะคะ จากนั้นเราก็จะนำมาคล้องกันค่ะ นี่นะคะ ซ้ายขวาแบบนี้นะคะ เอาเส้นขวามือเนี่ยไปคล้องเส้นฝั่งซ้ายมือนะคะ นี่นะคะ แบบนี้ แล้วก็ตามด้วยคู่ต่อมาค่ะ คู่ที่3นะคะ ก็จะเอามาคล้องเส้นคู่ที่2ที่เราคล้องเส้นซ้ายมือไปนะคะ นี่ค่ะ คู่ที่3มาคล้องคู่ที่2แบบนี้นะคะ นี่แบบนี้ค่ะ แล้วก็คู่สุดท้ายนะคะ คู่ที่4นะคะ นี่นะคะ จับขึ้นมาแบบนี้ เราก็จะเอาตรงนี่ค่ะ ตรงหัวตรงนี้นะคะ สอดเข้ามาในทางรูเส้นที่1นะคะ แบบนี้ นะคะ สอดเข้ามาทางนี้นะคะ แล้วก็ดึงออกมา แล้วก็นี่ไปคว้านเอาคู่ที่3เนี่ย เข้ามาในรูนะคะ แบบนี้ ให้ได้แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ดึงทั้งหมดให้มันล็อกกัน ให้มันคล้องกันให้หมดนะคะ แล้วก็จะได้เป็นฐาน4นะคะ แบบนี้เราจะทำให้มันเป็นฐาน8นะคะ โดยหยิบขึ้นมานี่ค่ะ ตอนนี้ข้างล่างตรงเนี้ยมันมีทั้งหมด4เส้นใช่ไหมคะ เราก็หยิบขึ้นมา2เส้นนะคะ ก็เรียกเป็น1คู่เนาะ นะคะ หยิบขึ้นมา2เส้นแบบนี้ พาดขึ้นไปทางด้านบนแบบนี้นะคะ พาดเฉียงขึ้นไปแบบนี้ค่ะ นะคะ ได้แล้ว1มุมค่ะ มุมที่2มุมต่อมานะคะ เราจะทำวน ทวนเข็มนาฬิกานะคะ วนไปทางขวามือนะคะ นี่หยิบขึ้นมา2เส้นแล้วก็พาดเฉียงขึ้นไปแบบนี้ค่ะ พาดเฉียงสับหว่างขึ้นไปแบบนี้นะคะ ต่อมา มุมที่3นะคะ ก็หยิบขึ้นมา2เส้นเหมือนกันค่ะ แล้วก็พาดเฉียงทับลงมาแบบนี้นะคะ มุมสุดท้ายนะคะ เราก็หยิบขึ้นมา2เส้นนะคะ2เส้นนี้เราก็จะเอามาสอดเข้าใน รูตรงนี้ค่ะ รูที่เราพับพาดเฉียงขึ้นไปเส้นแรกตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ สอดเข้าไปในรูตรงนี้ นะคะ แล้วเราก็ดึงค่ะ ดึงดึงกดกดบีบบีบทุกเส้นให้แน่นนะคะ เราก็จะได้เป็นฐาน8ค่ะ เราก็จับริบบิ้นทั้งหมดกางออกแบบนี้นะคะ แล้วก็หยิบขึ้นมาค่ะ หยิบขึ้นมาทีละเส้นทีละคู่เนาะ เรียกเป็นคู่ดีกว่า หยิบขึ้นมาทีละคู่แบบนี้นะคะ คู่ที่2เอามาทับคู่แรกแบบนี้ คู่ที่3เอามาทับคู่ที่2แล้วก็คู่ที่4ทับคู่ที่3นะคะ ทับซ้อนกันทั้งหมด4คู่แบบนี้ จากนั้นเอาคู่ด้านในสุดตรงนี้ ปล่อยทิ้งลงมาทางด้านล่างแบบนี้นะคะ แล้วก็ไปหยิบเอาคู่ถัดไปตรงนี้นะคะ เอาขึ้นมาทับแบบนี้ค่ะ ได้แบบนี้ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ คู่ที่อยู่ด้านในสุดตรงนี้ เอาปล่อยทิ้งลงมานะคะ แล้วก็ไปหยิบคู่ที่อยู่ด้านหน้าขึ้นมาทับนะคะ นะคะ แบบนี้ค่ะ ทำวนไปค่ะ คู่ด้านในสุดปล่อยทิ้งลงมา แล้วก็ไปหยิบเอาคู่ที่อยู่ทางด้านหน้า เอาขึ้นมาทับนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้เนาะ ทำวนไปค่ะ คู่ด้านในปล่อยทิ้งลงมา เอาคู่ที่อยู่ด้านหน้า เอาขึ้นมาทับนะคะ คู่ด้านในนะคะ ปล่อยทิ้งลงมาค่ะ ตอนนี้ก็ไม่มีคู่ไหนที่จะเอาขึ้นมาทับแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ ด้านบน3แบบนี้ แล้วก็ด้านล่าง5แบบนี้นะคะ ด้านบน3คู่ ด้านล่าง5คู่แบบนี้เนาะ นี่นะคะ 3 คู่ทางด้านบนนี้เราก็จะเอามาสอดเก็บนะคะ นี่ 3 รูตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ 3 รูตรงนี้เราจะมาสอดเข้าสอดเก็บสอดล็อกนะคะ ก็ดึงออกมาให้มันสอดง่ายๆหน่อยเนาะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ มีทั้งหมด 3 รู 3 คู่นะคะ เริ่มจากคู่ด้านในสุดตรงนี้ก่อนนะคะ เอามาสอดเข้ารูแรกตรงนี้เลยค่ะ คู่แรกสอดรูแรกออกรูแรกนะคะ แบบนี้ แล้วก็ดึงไปค่ะ ตามด้วยคู่ที่2นะคะ คู่ที่2ตรงนี้นะคะ สอดตามคู่แรกไปค่ะ สอดเข้ารูแรกนะคะ ไปออกรูที่2นะคะ คู่นี้จะสอดผ่าน2รูนะคะ นี่เห็นไหมคะ 1 2 แล้วก็ไปออกรูที่2นะคะ แล้วเราก็ดึงไป ได้แบบนี้นะคะ มาคู่สุดท้ายนะคะ ตรงนี้ ก็สอดเข้ารูแรกค่ะ ผ่านรู2 ออกรูที่3นะคะ คู่นี้จะสอดผ่านทั้งหมด3รูนะคะ 1 2 3 แล้วก็โผล่ออกตรงนี้นะคะ นี่นะคะ แบบนี้นะคะ 1 2 3 แล้วก็ออกตรงนู้น แล้วก็ดึงไปค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็มาจัดค่อยๆจัดค่อยๆบิดริบบิ้นให้หมุนไปในทิศทางเดียวกันนะคะ แล้วก็ดึงค่ะ แล้วก็ค่อยๆดึงไปทีละคู่นะคะ ให้มันเป็นกลมๆเหมือนลูกส้มนะคะ จะได้กลมๆประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็มาทำกลมๆอีกครึ่งหนึ่งนะคะ ตอนนี้เราได้ลูกส้มแค่ครึ่งลูกเนาะ เราก็กลับด้านมาอีกฝั่งหนึ่งมาทำอีกครึ่งหนึ่งนะคะ ก็กางริบบิ้นทั้งหมดออกแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ กางริบบิ้นออกทั้งหมดแบบนี้ แล้วก็หยิบขึ้นมา1คู่แบบนี้นะคะ แล้วก็นับวนไปทางซ้ายมือนะคะ นับไป3นะคะ แล้วก็จับเส้นที่เราหยิบขึ้นมาเนี่ยพาดข้ามไปแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ 1 2 3 แล้วก็พาด 1 2 3 แล้วก็พาดริบบิ้นข้ามไปนะคะ แล้วก็เนี่ยรวบไปไว้ทางด้านล่างด้านหลังนะคะ แบบนี้นะคะ ได้แบบนี้ เห็นไหมคะ ต่อมาหยิบขึ้นมาแล้วก็นับไป 1 2 3 แล้วก็จับพาดข้ามไปนะคะ วนไปทางซ้ายมือนะคะ ทำวนไปทางซ้ายมือนะคะ หยิบขึ้นมานับข้ามไป 1 2 และ 3 แล้วก็พาดข้ามเลยค่ะ นี่นะคะ ก็ทำแล้วก็นับไปเรื่อยๆจน เกือบหมดทุกเส้นนะคะ จนเรารวบไปให้เหลือ3เส้นสุดท้ายนะคะนี่ค่ะหยิบขึ้นมานับไป1 2 3แล้วก็ พาดข้ามไปนะคะ แล้วก็รวบไว้ทางด้านล่างด้านหลังนะคะ หยิบขึ้นมาค่ะนับไปค่ะ1 2 3นะคะแล้วก็พาดข้ามไปนะคะ ให้เหลือ3เส้น3คู่แบบนี้นะคะ นี่นะคะ เราก็จะเริ่มจากคู่นี้ก่อนนะคะ จะเอามาสอดเข้ารูแรกนะคะเนี่ยค่ะคู่ตรงนี้ หยิบขึ้นมา สอดเข้าทางรูแรกนะคะ รูแรกก็จะอยู่ใกล้ๆกับเส้นที่เราพาด ข้ามมาเส้นสุดท้ายนะคะ นี่ค่ะเราก็สอดเข้าไปในรูแรกตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงเลยค่ะ ได้แล้วนะคะ1คู่ต่อมาคู่ที่2ก็เหมือนเดิมค่ะเราจะสอดเข้ารูแรกนะคะ นี่ค่ะสอดเข้ารูแรกแต่ว่ารอบนี้ปลายริบบิ้นจะไปโผล่ออกรูที่2นะคะเนี่ย1 2แล้วก็ โผล่ออกตรงรูที่2นะคะจากนั้นเราก็ดึงค่ะ นี่ได้แบบนี้ค่ะคู่สุดท้ายคู่ที่3นะคะก็สอดตามกันมาค่ะสอดเข้ารูแรกนะคะ ค่ะสอดเข้ารูแรกผ่านรูที่2แล้วก็ไปออกรูที่3นะคะ นี่ค่ะ เข้ารูแรกตรงนี้ ผ่านรู2ออกรูที่3นะคะแล้วเราก็ค่อยๆดึงนะคะแล้วก็ ค่อยๆดึงแล้วก็ค่อยๆจัดให้มันเป็นลูกกลมๆนะคะ แล้วก็ดึงกลมๆได้พอประมาณนี้นะคะจากนั้นเราก็กลับด้านมาค่ะตอนนี้ริบบิ้นมันก็จะยังไม่แน่นนะคะไอ้ลูกกลมๆที่เราทำเนี่ยก็ยังไม่แน่นนะคะเราก็จะมาสอดล็อกให้มันแน่นขึ้นนะคะวิธีสอดล็อกก็คือ เนี่ยค่ะเราจะสอดไปตามรอยพับเดิมนะคะ เนี่ยค่ะสอดย้อนกลับไป ตามรอยพับเดิมของเขานะคะเนี่ยค่ะ สอดไปตามรอยเดิมเลย นะคะแล้วก็ดึงค่ะ ดึงให้แน่นนะคะ ไม่ต้องดึงแรงมากนะคะให้พอแน่นนะคะ นี่นะคะจับขึ้นมาแล้วก็สอดไปตามรอยพับเดิมนะคะ แล้วก็ดึงค่ะ ค่อยๆดึงแล้วก็ค่อยๆจัดให้มันเป็นลูกกลมๆเนาะ แล้วก็สอดไปให้ครบทุกเส้นนะคะทุกคู่ทุกเส้นเลยนะคะ ค่ะนี่นะคะ เราสอดมาครบทุกเส้นแล้วเราก็ ไล่ดึงไล่จัดให้มันแน่นให้มันกลมนะคะ ได้หน้าตาแบบนี้เนาะ จากนั้นเราก็กลับด้านมาค่ะ เดี๋ยวจะมาขึ้นตัวกลีบดอกกันนะคะ กางริบบิ้นออกไปแบบนี้ค่ะ จะเริ่มพับจากคู่ไหนคู่หนึ่งก่อนนะคะ นี่กลัวมองไม่ชัดนะคะ เดี๋ยว จะรวบเส้นที่ยังไม่ได้ใช้ออกไปก่อนนะคะ นี่นะคะ เราจะเริ่มพับจากคู่นี้ก่อนนะคะ วิธีพับนะคะ นี่ค่ะ จับริบบิ้นโค้งแค่นี้ค่ะ นี่นะคะ ริบบิ้นอยู่ลักษณะแบบนี้ เราก็จับโค้งมาแบบนี้ แล้วก็มาสอดเข้ารูตรงนี้ค่ะ รูที่2นะคะ ถัดจากเส้นที่พับนะคะ นี่นะคะ สอดเข้ารูตรงนี้ ก็คือจะสอดผ่าน2รูแบบนี้นะคะ สอดผ่าน2รู2เส้นแบบนี้นะคะ นี่เนาะ เส้นเริ่มต้นตรงนี้ นะคะ แล้วก็มาสอดเข้ารูที่2ตรงนี้นะคะ ออกรูที่2ด้านล่างนะคะ งงไหมไม่งงหรอกเนาะ เหมือนพูดจะอธิบายงงๆหน่อยนะคะ <laughs> นี่นะคะ สอดเข้ารูที่2ตรงนี้ โดยการสอดผ่าน2รู2เส้นนะคะ แบบนี้ เห็นไหมคะ ให้หันด้านสีขาวขึ้นนะคะ แบบนี้ เห็นไหมคะ นี่นะคะ จับริบบิ้นโค้งมา แล้วก็สอดนะคะ ให้ด้านสีขาวอยู่ทางด้านบนเนาะ หมุนมา คู่ต่อมา เหมือนเดิมค่ะ จับริบบิ้นโค้งมาค่ะ โค้งมาแบบนี้นะคะ แล้วก็จับไปที่ปลายริบบิ้นนะคะ แล้วก็สอดเข้ามาในรูถัดมาจากเมื่อกี้เลยนะคะ เมื่อกี้เข้ารูตรงนี้ รอบนี้ก็รูต่อมาเลยนะคะ เหมือนเดิมค่ะ สอดผ่าน2รู2เส้น2ช่องนี้นะคะ นี่นะเห็นไหมคะ แล้วก็ดึงค่ะ ตรงนี้ยังไม่ต้องดึงแน่นมากก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราทำครบทุกเส้นแล้วเราก็ค่อยมาจัดค่อยมาดึงอีกทีนะคะ ได้แล้วนะคะ 2กลีบ กลีบต่อมากลีบที่3 คู่ที่3นะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ จับโค้งมาแล้วก็สอดเข้าไปในรูนะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงค่ะ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆให้ครบทุกเส้นนะคะ มีทั้งหมด8คู่นะคะ 8คู่ก็ทำให้ครบทั้ง8คู่เลยนะคะ ค่ะนี่ค่ะเราสอดครบหมดทุกคู่นะคะ ทุกเส้นแล้วนะคะ ได้หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ถ้ากลีบมันไม่ตรงหรือว่ามันยับยับยุยี่อะไรก็ยังไม่ต้องสนใจมากมายนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะพับกลีบอีกชั้นหนึ่งเพื่อปิดตรงกลางนะคะ แล้วก็กลับด้านมาทางด้านหลังนะคะ ก็มาสอดล็อกค่ะ สอดล็อกเหมือนเดิมนะคะ ก็คือสอดไปตามรอยเดิมของเขานะคะ สอดไปตามรอยพับเดิมนะคะ เหมือนที่เราสอดตอนทำลูกส้มเลยนะคะ นี่นะคะเนี่ยสอดไปตามรอยเดิมแบบนี้ แล้วเราก็ดึงค่ะ ดึงให้แน่นนะคะ แบบนี้ค่ะ ก็สอดไปให้ครบทั้ง8คู่8เส้นเลยนะคะ ค่ะนี่นะคะ เราสอดครบหมดทุกเส้นทุกคู่แล้วนะคะ แล้วก็กลับด้านมาทางด้านหน้าเลยค่ะ เมื่อดึงเมื่อจัดได้เข้าที่แล้วก็กลับด้านมาทางด้านหน้านะคะ ก็จะเริ่มมาพับกลีบอีกชั้นหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ตรงสีขาวตรงกลางตรงเนี้ยมันก็กลีบมันก็จะไม่ค่อยเสมอกันก็ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวเรามาพับกลีบชั้นนอกนะคะ ให้มันมาปิดตรงกลางนะคะ เดี๋ยวรวบเส้นที่ยังไม่ได้ใช้ออกไปก่อนจะได้มองชัดๆนะคะ ค่ะนี่นะคะ อยู่ลักษณะแบบนี้นะคะ จับมานะคะ หมุนไปทางซ้ายมือนะคะ จับริบบิ้นขึ้นมาหมุนบิดไปทางซ้ายมือแล้วก็หมุนอ้อมมาทางด้านหน้าแบบนี้ค่ะ ก็คือมี บิดหมุนเป็นวงกลมแบบนี้นะคะ แล้วก็หงายเส้นสีขาว ฝังเส้นสีขาวขึ้นแล้วก็มาสอดเข้าใน รู นี่นะคะ อันนี้รูแรกใช่ไหมคะ รูแรกอยู่ตรงนี้เนาะ รูแรกจะตรงกับเส้นที่เราพับนะคะ เห็นไหมคะ นี่รูแรกจะตรงกับเส้นที่เราพับนะคะ นี่นะคะ ตรงกัน แต่ว่ารูที่เราจะสอดเข้าไปเนี่ยคือรูที่2นะคะ ตรงนี้ นี่รูแรกนะคะ ตรงเส้นที่เราพับ แต่เราจะสอดเข้ารูที่2ตรงนี้ นะคะ สอดเข้าไปแบบนี้ โดยสอดผ่าน2ช่องนะคะ 2ช่อง2รูนะคะ เมื่อกี้ริบบิ้นอยู่ลักษณะแบบนี้นะคะ บิดหมุนไปทางซ้ายนะคะ แบบนี้ แล้วให้หงายฝั่งริบบิ้นสีขาวนะคะ ขึ้นมาทางด้านบนนะคะ แล้วก็สอดเข้ามาในรูตรงนี้นะคะ ปลายริบบิ้นก็จะไปโผล่ออกตรงนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงค่ะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ จับริบบิ้นหมุนโค้งมาแล้วก็สอดนะคะ หมุนมาเส้นต่อมานะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ จับริบบิ้นบิดหมุนแบบนี้นะคะ เนี่ยบิดหมุนมาแบบนี้ แล้วก็หงายฝั่งทางด้านสีขาวขึ้นนะคะ แล้วก็สอดรูถัดมาจากเมื่อกี้เข้ารูตรงนี้ รูต่อมาก็ อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็สอดเข้าไปค่ะ แล้วก็ดึงนะคะ แล้วก็ดึง แล้วก็จัดให้เข้าที่นะคะ นี่นะคะ ก็จะได้แล้ว2กลีบแบบนี้นะคะ เห็นไหมมันก็จะปิดช่วงตรงกลางที่เราพับ ไม่ค่อยสวยไปนะคะ ก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ทำไปเรื่อยๆให้ครบ ทุกเส้นเลยนะคะ ทั้ง8เส้นเลยนะคะ ค่ะนี่นะคะ เราทำครบหมดทุกเส้นแล้วนะคะ ได้หน้าตาแบบนี้ จากนั้นเราก็จะมาพับกลีบ ด้านนอกอีกชั้นหนึ่งนะคะ นี่ริบบิ้นอยู่แบบนี้นะคะ นี่จับบิดมาแบบนี้ค่ะ บิดไปทางขวามือแบบนี้นะคะ หงายให้ฝั่งทางสีแดงขึ้นมาด้านบนนะคะ แล้วก็บิดพับมาด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็เอามาสอดเข้ารูถัดมาจากเส้นที่เราพับนะคะ รูจะอยู่ทางด้านหน้าเส้นที่เราพับนะคะ เราก็สอดเข้าไปตรงนี้มันเป็นรูด้านข้างนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ รูจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็สอดเข้าไป ปลายริบบิ้นก็จะโผล่ออกตรงนี้นะคะ เราก็ค่อยๆดึงค่ะ แล้วก็จัดกลีบให้เข้าที่นะคะ จะได้แบบนี้นะคะ ได้แล้ว1กลีบ กลีบต่อมานะคะ จับริบบิ้นมาลักษณะแบบนี้นะคะ บิดไปทางขวามือนะคะ แล้วก็บิดกลับมาทางด้านหน้าแบบนี้ ให้สีแดงอยู่ทางด้านบนแบบนี้นะคะ เอาใหม่นะคะ จับขึ้นมาบิดไปทางขวามือ นะคะ บิดไปทางขวามือ แล้วก็บิดกลับมาทางด้านหน้าแบบนี้ แล้วก็ค่อยๆจับที่ปลายริบบิ้นนะคะ เอาไปสอดเข้ารูด้านข้างๆตรงนี้นะคะ นะคะ สอดเข้ารูด้านข้างตรงนี้ นี่นะคะ ถ้าเกิดว่ามันสอดออกยากนะคะ เราก็กดริบบิ้นตรงหน้ารูที่เราสอดโผล่ออกมาเนี่ยให้มันต่ำลงไปนะคะ ให้มันบุ๋มลงไปมันจะได้ริบบิ้นออกมาง่ายๆนะคะ จากนั้นเราก็ค่อยๆดึงค่ะ ดึงแล้วก็ค่อยๆจัดกลีบให้เข้าที่เข้าทางนะคะ ได้แล้วนะคะ 2 มุม มุมที่3พับเหมือนเดิมค่ะ พับแบบนี้ไปให้ครบทุกมุมเลยนะคะ ทั้ง8เส้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูมุมสุดท้ายกันนะคะ มุมสุดท้ายเผื่อสอดผิดเนาะ ก็พับเหมือนเดิมค่ะ บิดไปทางขวามือแล้วก็บิดมาด้านหน้าแบบนี้ จากนั้นเราก็จะนี่เอาเข้ามาสอดตรงนี้นะคะ ขึ้นด้านบนนะคะ ไม่ต้องลงด้านล่างเนาะ เผื่อใครสับสนงงเอาไปลงทางด้านล่างนะคะ อันนี้ก็คือขึ้นทางด้านบนของกลีบแรกนะคะ แบบนี้นะคะ สอดเข้าไป ให้กลีบมันทุกกลีบมันซ้อนกันนะคะ เห็นไหมคะ จะอยู่ทางด้านบนของกลีบแรกแบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆจัดแล้วก็ค่อยๆดึงนะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ จากนั้นกลับด้านมาทางด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บริบบิ้นที่เหลือกันนะคะ วิธีเก็บริบบิ้นที่เหลือก็ง่ายๆค่ะ นี่นะคะ เส้นริบบิ้นตรงนี้ เดี๋ยวเราจะสอดเก็บเข้าไปทางรูด้านบนตรงนี้นะคะ พับขึ้นมาแล้วก็กะระยะตัดนะคะ แบบนี้ แล้วก็สอดเก็บเข้าไปนะคะ สอดเก็บเข้าไปแบบนี้ค่ะ เส้นต่อมาเหมือนเดิมค่ะ พับขึ้นมาแล้วก็กะระยะแล้วก็ตัดริบบิ้นออก แล้วก็สอดเก็บเข้าไปนี่ค่ะ กะระยะตัดแล้วก็สอดเก็บเข้าไปในรูทางด้านบนนี้นะคะ ทำไปค่ะ ให้ครบทุกเส้นเลยนะคะ นี่นะคะ เราสอดเก็บหมดแล้วนะคะ จะได้หน้าตาแบบนี้ค่ะ ทีนี้เราก็มาใส่เหรียญเลยนะคะ ตรงเนี้ยเราก็ใส่ไปตามช่องตามรอยริบบิ้นนะคะ แล้วก็ค่อยๆหาที่คีบที่หนีบยัดเข้าไปข้างในนะคะ เขย่าเขย่าให้ลงไปหน่อยนะคะ ก็ได้แล้วนะคะ นี่ค่ะ ทางด้านหลังเสร็จแล้ว ด้านหน้าก็เสร็จแล้วนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เหรียญโปรยทานดอกพิมพ์ดารานะคะ รูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ใครจะหาเนี่ยค่ะ ของประดับตกแต่งเพิ่มเติมมาแปะตรงกลางแบบนี้ก็ได้นะคะ
อันนี้คือไม่ได้หยิบปืนกาวขึ้นมาเลยจะไม่ได้แปะให้ดูนะคะ ก็นี่เอามาวางทับให้ดูเป็นตัวอย่างคร่าวๆแบบนี้นะคะ ก็จะได้เป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ หรือใครจะไม่ประดับตกแต่งก็ได้ หรือใครมีอุปกรณ์ก็เอามาประดับตกแต่งลองดูนะคะ ก็จะทำให้ชิ้นงานเราดู สวยงามขึ้นนะคะ ก็ไปลองพับลองทำลองดัดแปลงดูนะคะ ไม่เข้าใจตรงไหนก็กดหยุดกดย้อนกลับดูได้ค่ะ หรือว่าจะแนะนำคอมเมนต์สอบถามอะไรก็ที่ใต้คลิปวิดีโอเลยนะคะ ค่ะวันนี้ทำมาทั้งหมด3สีแบบนี้นะคะ อันนี้ริบบิ้นกากเพชรใส่เนาะ เวลาโดนแสงแล้วก็โดนไฟมันก็จะ วิบวิบวับวับแบบนี้นะคะ ก็สวยงามไปอีกแบบนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ก็จะลงคลิปวิดีโอใหม่ๆให้ชมกันเรื่อยๆค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ